ไอ้เด้งมีปากกาไหม
เอาดินสอกดแทนได้ไหม
ไม่เอากูจะเอาปากกา
เอาปากกาลูกลื่นหรือปากกาหมึกซึม
เอาอะไรก็ได้มึงเอามาเหอะไอ้สัตว์
เอาวันไหน
เอาหมึกซึม
ธรรมดาหรือกันน้ำ
กันน้ำ
มีหมึกแดงหมึกดำกับหมึกน้ำเงิน
เอาหมึกดำ
หมึกดำจะหมดแล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนไส้ก่อน
เปลี่ยนเลย
เอาไส้หมึกดำหมดเอาไส้หมึกแดงได้ไหม
งั้นเอาปากกาหมึกแดงมาไม่ต้องเปลี่ยนไส้
ปากกาหมึกแดงหัวมันแตกเขียนไม่ได้แล้วอ่ะ
ปากกาหมึกเหี้ยอะไรมันก็เอามากูจะมาแค่เล็บตีนไอ้เหี้ย
ปากกาหมึกเหี้ย เด็กๆไม่มีอ่ะ
หมาอะไรหวาน
หมาน้ำตาล
ผิดเพชรบูรณ์เทเรีย
พ่อมึงอะหมาพ่อมึงเพชรบูรณ์เทอเรีย
หมาอะไรผีกลัว
หมาห้อยพระ
ผิดผิดหมาเซนใบหนาด
นั่นเซนเบอร์นาร์ดไอสัตว์
หมาอะไรเดินวันเดียว
หมาขาเป๋อะ
ผิดหมาพุดเดิน
อ๋อวันอื่นมันนอนใช่ไหมเดินมันพุธวันเดียวทุยนั่นมันพุธเดิน
หมาอะไรหน้าตาดี
ไซบีเรียนแฮปปี้
ไซบีเรียนหัดพี
ไซบีเรียนหัดปี
ไซบีเรียนฮัสกี้ ถูกแล้ว แทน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 
เฮ้ยไอ้เซลทำไมมึงอาบน้ำนานจังวะเข้าไปตั้งนานแล้วเนี่ยกูรอคิวอาบน้ำอยู่เว้ย
แป๊บหนึ่งสี่เพื่